ทางถล่มหุ่น เอาวะ ดูที่คนเดียวฆ่าได้ไหม โซโล่ครับโซโล่
มันไปก้าวหุ่นคนเดียวเลย
ใช่ มาดูด้วยว่าหุ่นมันอืดขึ้นไหมเชื่อมันว่าหุ่นมันอืดขึ้น ขนาดแบบเดินก็ตายหากันอยู่แล้ว <laughs> มาอึด เรือ เรียบร้อย ไม่ได้อึด
นะครับ
แสดงว่าเลือดไอ้ไม่ได้ปัก โอเค ดูซี่ได้อะไร จะได้ไหมจะได้หรือเปล่า โอ้มาว่ะ <laughs> ได้ว่ะ เจ๊
อะไร ยิงกี่นัดตายแล้ว
1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7นัด8นัดอะตายแล้วก็ได้ปืนบาเลตแล้ว <laughs> โอเค กลับบ้านได้ภารกิจสำเร็จ ไปดูซิครับจะขายได้เท่าไหร่ บ้านกัน เขาได้มาแล้ว ตัวเดียวได้เลย วันนั้น6ตัวไม่ได้ แปลกว่ะ
ยิงกันเกือบตาย
ตัวเดียวมาคนเดียวได้ ล่อคนเดียว เดินทางเอาปืนไปขายดูซิได้เท่าไหร่
4 ล้านกว่า
M82 สีเทา สีเทา ดูซิจะได้กระบอกละเท่าไหร่ เดินทางกันเรียวๆ ได้แล้วถอนกำลัง เซิร์ฟนี้ ถ้าจะรวยก็ต้องหาปืน บาเรต M82 ไปขาย เพราะว่าเป็นสิ่งที่ขายได้แพงที่สุดในเกม ขึ้นอยู่กับสีด้วย
สีดำใช่ไหมที่แพงสุดอ่ะรู้สึกว่า
ถ้าสีดำแพงที่สุด สีดำจะแพงที่สุด ขายได้ประมาณกระบอกละ4.6 ล้าน แต่เดี๋ยวผมต้องเอาไปดูว่าสี silver สีไอ้เทาจะขายได้กระบอกละเท่าไหร่ แต่ทีมงานแอดมินเขาบอกว่าจะขายได้ประมาณกระบอกละ2 ล้าน ปืน M82 สีอื่น ที่ไม่ใช่สีดำ ไปเรียวๆแล้ว trader ไปที่ trader เรียวๆเลย ไข่ขี่จักรยาน ฮัลโหล
ครับ
ใค
ครับ
รเนาะ
เพิ่งเข้ามาครับ
อ๋อเพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้าเซิร์ฟมาครับ
โอเคโอเค มาตามไป trader จะทำอะไรให้ตามมานี่
ครับผม
ผู้เล่นใหม่นะ
ใช่เจอผู้เล่นใหม่ข้างทาง เพิ่งเข้ามา ขี่จักรยานต้องแดงต้องแดงเลย <laughs> รถก็มี drop เต็มเซิร์ฟแต่ ต้องหาอะไรใส่เอา รถมีเครื่องทุกคันแต่อะไรไม่ครบ โอเค บัตรผมอยู่ในรถหรือเปล่า ถึงแล้ว trader ของแพง
What's up? If you're trying to rob the place, I guarantee you, I'm well armed.
โอ้4.6 ล้าน
That thing registered?
โอ้ย 4.6 ล้าน
<laughs> Kidding.
กระเป๋า 4.6 ล้าน
Nobody cares.
4.6 ล้านใช่ไหม
4 ล้านเฮ้ยไม่ใช่ป่ะเดี๋ยว ไม่ใช่4 ล้านนะ460,000 460,000ว่ะไม่ใช่4 ล้าน สีไอ สีเทาสี silver ใช่ไหม สีเทา
4 ล้านมีอ๋อ
ไม่ 400,000 400,000
สีบอกกระบอกสีเทาใช่ไหม
ใช่ใช่กระบอกสีเทาได้ขายได้ 460,000
อ่า เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยกระบอกสีดำมาไปขายได้4 ล้าน
กระบอกสีดำมา4 ล้านแต่กระบอกสีเทา400,000โอเค400,000ก็ 400,000
ก็ ก็ได้ก็ได้อยู่
ได้อยู่พอได้อยู่คุ้ม
Guns come unloaded.
ก็ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่ค่อย คุ้มหรอก
Security reasons, obviously.
มันก็ประมาณพอๆกับ ยากกว่าหามอเตอร์ไซค์ขายนิดนึง
No loitering. Either buy or get lost.
ไม่ ต้องซื้อรถให้นะครับ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็
ช่วย
ตั้งแต่เล่นเข้ามาเล่นหายากสองคันแล้วก็
เอายางไปใส่ล้อใส่รถให้หน่อยได้ไหมครับผมเจอรถอยู่คันหนึ่งขาด
โอเค
เมื่อคืนก่อน
ยาง
เจอกระบะคันหนึ่งว่าจะไปเอารุ่งเช้าพอไปเอาปุ๊บอ้าวเปลี่ยนไม่รู้ใครเอาไปได้แล้ว
นะ โอเคครับปืนบาเลต M82 สีเทาขายได้460,000ถ้าสีดำจะขายได้ประมาณ4 ล้าน สีขาวไม่แน่สีขาวน่าจะ2 ล้าน สีทะเลทรายน่าจะอยู่ สีทะเลทรายน่าจะตกเท่าไหร่มั้งประมาณ2 ล้านเหมือนกันมั้ง ประมาณนี้แหละครับโอเคเรียบร้อย ภารกิจสำเร็จ